สิบสอง วิธีคิดบวก หลุดจากคิดลบ แค่ทำให้ครบ ชีวิตก็ปัง คนที่ประสบความสำเร็จ หลายๆคนพูดว่า ความคิดสามารถกำหนดชีวิตของคนได้ คิดบวกคือคนที่ยังมองทุกอย่างในแบบที่มันเป็น เพียงแต่เลือกโฟกัสเฉพาะด้านที่ดี ทำให้มีวิธีคิดและการดำเนินชีวิตที่ต่างจากคนที่คิดแบบอื่น มาดูกันว่าพวกเขาจะมีวิธีจัดการมุมมองตัวเองอย่างไร ข้อที่หนึ่ง รู้จักสร้างความสุขจากภายใน หลายคนมองหาความสุขจากสิ่งรอบตัว แต่คนคิดบวกจะสร้างความสุขจากภายในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งรอบตัวจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน ความสุขของคนคิดบวกจะไม่มีวันหายไปง่ายๆ ข้อที่สอง ฝึกคิดบวกกับทุกปัญหา ไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะมองเห็นว่าความทุกข์จากปัญหาที่เกิดขึ้น คนคิดบวกจะมองแต่ข้อดีของทุกปัญหา เพื่อสร้างกำลังใจและเตรียมพร้อมสำหรับความสำเร็จที่จะมองและเตรียมพร้อมสำหรับความสำเร็จที่จะมาถึง ข้อที่สาม ฝึกเชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ ยิ่งต้องตกอยู่ในสภาวะที่สิ้นหวังมากเท่าไหร่ ยิ่งต้องเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นเท่านั้น การมองโลกในแง่ร้ายไม่เคยทำให้อะไรดีขึ้น แต่การคิดบวกจะช่วยให้มองเห็นทางออกของปัญหา ข้อที่สี่ ไม่สนใจคนคิดลบ คุณใช้เวลาอยู่กับคนแบบไหน โลกทั้งใบของคุณก็จะเต็มไปด้วยคนแบบนั้น รีบถอยออกมาจากกลุ่มคนเหล่านั้น คนที่จะทำให้โลกของคุณหดหู่ ก่อนที่จะสายเกินไป ข้อที่ห้า ออกกำลังกายสม่ำเสมอ การออกกำลังกายทำให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟิน ออกมาให้เรามีความสุข ลดความเครียด และช่วยให้คุณไม่ต้องไปคิดลบกับรูปร่างของตัวเองอีกด้วย ข้อที่หก การให้เวลากับธรรมชาติ หาเวลาเดินเหยียบหญ้าสีเขียวด้วยเท้าเปล่าในตอนเช้าดูบ้าง ถ้าคุณรู้สึกว่าเห็นสีเขียวของต้นไม้ แล้วหายใจเข้าลึกๆ เมื่อไหร่ หมายความว่า ได้เวลาจัดสรรธรรมชาติให้ตัวเองแล้ว ข้อที่เจ็ด ไม่ฟุ่มเฟือย บอกลาภูมิแพ้ป้ายเซลล์ หรือโปรโมชั่นที่ไม่จำเป็น การบริหารเงินล้มเหลว จะทำให้คุณต้องผิดหวังกับตัวเองอย่างรุนแรง เก็บเงินไปลงทุนเพื่อสร้างความทรงจำดีๆ ให้ตัวเองดีกว่าเยอะ ข้อที่แปด ยอมรับในความผิดพลาด วิธีเดียวที่จะเรียนรู้และเติบโตได้ คือการยอมรับในสิ่งที่ทำให้เรา คือยอมรับในสิ่งที่เราทำพลาดไป ถึงมันจะทำให้รู้สึกแย่ แต่มันก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเรากำลังเรียนรู้การเลือกหนทางที่ถูกต้อง ข้อที่เก้า จริงจังกับความรับผิดชอบ เมื่อถึงเวลาเกิดปัญหา คนคิดบวกจะไม่โยนความผิดหรือจมอยู่กับความทุกข์ที่เกิดขึ้น แต่จะโฟกัสในสิ่งที่ทำให้ และพยายามแก้ไขปัญหานั้น โดยไม่เสียเวลาปวดหัวกับเรื่องที่ประเมินแล้วว่าควบคุมไม่ได้ ข้อสิบ ควบคุมความคิดของตัวเอง ฝึกควบคุมความคิดเลวร้าย การมองโลกในแง่ลบ ให้อยู่ในกรงที่มิดชิดที่สุดในสมอง เพราะถ้าคุณควบคุมความคิดตัวเองไม่ได้ แสดงว่าคุณจะควบคุมการกระทำและคำพูดไม่ได้ ข้อที่สิบเอ็ด เชื่อว่าทุกปัญหามีทางแก้ ไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการสิ้นหวัง คนคิดบวกจะไม่พยายาม คิดว่าตัวเองสามารถแก้ปัญหาได้ แต่เขารู้ว่ามีวิธีก้าวผ่านปัญหาไปด้วยความเชื่อที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ข้อที่สิบสอง คนคิดบวกจะรู้เสมอว่าควรทำอะไรให้คนรู้สึกดี อะไรจำเป็น และที่สำคัญ ทำในสิ่งที่ต้องทำให้ดีที่สุด ไม่แบกรับความคาดหวังที่เกินตัว วิธีง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ ลองเปิดใจฝึกดูแล้วคุณจะรู้ว่าให้กับความคิดที่สร้างประโยชน์ ให้กับตัวเอง เลือกรดน้ำให้กับความคิดที่เป็นประโยชน์ให้กับตัวเอง อย่าลดน้ำให้กับความคิดด้านลบ คุณภาพชีวิตของคนเราอยู่ที่ความคิดของเราเอง